สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์มอง outlook ระหว่างวันที่ 3 จนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2557 นะคะ ตลาดหุ้นไทยยังคงวนเวียนอยู่กับปัจจัยลบเดิมๆนะคะ ก็คือประเด็นทางด้านการเมือง ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะคะ เราก็ยังคิดว่าการเลือกตั้งตรงนี้เนี่ยยังไม่น่าจะเป็นจุดสิ้นสุดของปัญหานะคะ ก็ความวุ่นวายหรือว่าความไม่ลงรอยทางด้านการเมืองยังคงดำเนินต่อไปนะคะ หลังการเลือกตั้งแล้วก็ในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลก็คงไม่ราบรื่นมากนักนะคะ จากเรื่องของ ในหลายหน่วยหรือว่าในหลายเขตเนี่ยยังไม่สามารถมีการเลือกตั้งได้ ก็คิดว่าน่าจะเห็นซีรีส์ของการเลือกตั้งซ่อมไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ก็การยืดเยื้อของสถานการณ์ในขณะที่มีการชุมนุมของกลุ่มที่ต่อต้านอย่างกลุ่มกปปส.เนี่ยก็ยังมองว่าน่าจะมีความสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องของการเกิดสถานการณ์ความรุนแรงขึ้นในระหว่างทางนะคะ เพราะฉะนั้น มองภาพโดยรวมแล้วเนี่ยปัจจัยการเมืองยังคง negative ต่อ sentiment ในการลงทุนของตลาดต่อไปนะคะ อีกประเด็นหนึ่งจากปัจจัยภายนอกนะคะ ในเรื่องของความกังวลใจต่อการปรับลดตัวมาตรการ QE ของสหรัฐนะคะ ที่ดำเนินต่อไปเพิ่มอีก 10,000 ล้านเหรียญนะคะ ก็ทำให้เกิดเรื่องของกระแส Fund Flow ที่ไหลออกไปจาก กลุ่มตลาดเกิดใหม่ค่อนข้างเยอะนะคะ ในแง่ของค่าเงินก็มีการอ่อนค่าลงไปค่อนข้างมากนะคะ ตรงนั้นก็อาจจะเป็นความเสี่ยงในเรื่อง ของ Fund Flow นะคะ ที่จะมีการขยับออกไปตรงนี้ ซึ่งก็เริ่มเห็นแรงขายของต่างชาติในตลาดหุ้นไทยเนี่ยขายออกไปเริ่มมากขึ้นนะคะ ก็คงเป็น ส่วนประกอบหรือองค์ประกอบในช่วงจังหวะที่เข้ามาพอดีกับเรามีประเด็นทางด้านการเมืองทำให้เราเผชิญกับแรงขายออกไปค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งเรามองว่าตลาดเนี่ยโดยรวมแล้วถือว่าน่าจะยังคงมีดาวไซด์นะคะ เพราะฉะนั้นการลงทุนในระยะสั้นอาจจะมีความเสี่ยงสำหรับการเทรดหุ้นที่ตลาดน่าจะมีความผันผวนไปตามสถานการณ์หรือว่าข่าวความคืบหน้าทางด้านการเมืองเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเราให้นักลงทุนเนี่ย เลือกในการจำกัดพอร์ตของการเทรดในระยะสั้นให้น้อยเข้าไว้นะคะ ยังคงเน้นลักษณะขึ้นขายลงซื้อคือช่วงที่ดีดตัวขึ้นไปเป็นจังหวะของการขายนะคะ แล้วก็การอ่อนตัวลงมาเนี่ยถึงจะเข้าไปรับสำหรับการเก็งกำไรเนี่ยเราเลือกจำกัดพอร์ตระยะสั้นเพียงแค่ 25% เท่านั้นนะคะ ส่วนนักลงทุนระยะยาวเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสทีเดียวค่ะสำหรับการอ่อนตัวของตลาดนะคะ ก็มองว่าจุดที่เข้ารับเริ่มที่จะทยอยสะสมหุ้นได้เนี่ยเรามองแถวๆประมาณ 1,200 จุดนะคะ เริ่มเป็นจุดที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าระดับ PE ของไทยเราเนี่ยเริ่มที่จะถูกลงมากแล้วนะคะ ซึ่งถ้าระดับประมาณ 1,200 จุดเนี่ยPE ของไทยเราก็จะเทรด current PE ประมาณ 13.6 เท่า แล้วก็ ตัว forward PE ก็อยู่ที่ประมาณ 11 เท่านะคะ เริ่มถูกแล้วก็น่าสนใจนะคะสำหรับนักลงทุนในระยะยาวก็ถือว่าเป็นโอกาสทองในการเข้าไปทยอยสะสมหุ้นนะคะ สำหรับภาพในระยะสั้นนะคะ กรอบการเทรดของสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ มองที่ 1,200 ถึง 1,240 จุดนะคะ เป็นแนวรับนะคะ ในส่วนของแนวต้านเราคงมองค่อนข้างจะแคบนะคะ เรามองที่ประมาณ 1,300 จุดนะคะ ในส่วนของหุ้นที่แนะนำในช่วงนี้ยังคงเน้นหุ้นที่เน้นอิงการเติบโตจากภายนอกประเทศเป็นหลักเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากการเมืองภายในนะคะ เรื่องของกลุ่มส่งออกที่ได้อานิสงส์จากการอ่อนค่าของบาทเนี่ยมองน่าสนใจรวมไปถึงหุ้นที่กำลังอยู่ในช่วงของการประกาศผลประกอบการนะคะ ตัวหลายๆตัวที่มองว่าน่าจะประกาศ earning ที่ค่อนข้างดีก็จะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาในระยะสั้นนะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราเลือกหุ้นเข้ามาให้ 4 ตัวนะคะ ตัวแรกเลยก็คือตัว Hana Micro Electronics นะคะ ซึ่ง Hana ตัวนี้เนี่ยเราก็ ถึงแม้ว่าในส่วนของไตรมาสที่ 4 เนี่ยตัวผลประกอบการ ในเชิง Q on Q อาจจะดูอ่อนตัวลงนะคะ แต่ว่าถ้ามองทั้งปีในเทียบในเทอม year on year แล้วถือว่าน่าจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ Hana เนี่ยเป็นหุ้นที่ลิงก์กับเรื่องของการส่งออกนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้อานิสงส์ในเรื่องของการอ่อนค่าของบาทไปค่อนข้างเยอะนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย Hana เองก็ยังมีเรื่องของการใช้กำลังการผลิตเพิ่มขึ้นนะคะได้ช่วยหนุนให้ระดับ Margin เนี่ยดูดีขึ้นด้วยจากการอ่อนค่าของบาทนะคะ สำหรับแนวโน้มเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยแน่นอนที่สุดเนี่ยจะหนุนเรื่องของคำสั่งซื้อให้มีมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแนวโน้มผลการดำเนินงานในปี 57 ของ Hana เนี่ยเราคาดว่าจะเห็นดีต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังได้อานิสงส์จากบาทอ่อนเข้ามาช่วยนะคะ อย่างที่บอกไปในช่วงต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรายังคาดการกำไรในปี 57 ของ Hana เนี่ยน่าจะเติบโตราวๆประมาณ 26% year on year นะคะ ถ้าพูดถึงระดับราคาที่ตอนนี้ Hana เทรดอยู่เนี่ยPE เทรดอยู่ประมาณเพียงแค่ 10 เท่านะคะ แล้วก็ price to book อยู่ที่ 1.3 เท่า ถือว่าเป็นการเทรดที่มีส่วนลดจาก กลุ่มค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็มองว่าน่าสนใจแล้ว Hana ยังมีประเด็นในระยะสั้นเรื่องของปันผลด้วยนะคะ หลังการประกาศงบนะคะ เราก็ยังคาดการณ์ว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่จ่ายปันผลได้ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะคะ ยังเหลือปันผลในครึ่งปีหลังอีกประมาณ 1.05 บาทต่อหุ้นนะคะ คิดเป็น unannualized dividend yield ก็อยู่ที่ประมาณ 4% นะคะ ถือว่าค่อนข้างมากนะคะราคาพื้นฐาน Hana เนี่ยเรามอง 28.75 บาทนะคะ กรอบเทรดระยะสั้นเนี่ยเราให้แนวรับที่ 24 บาทนะคะ แล้วก็แนวต้านที่ 26 บาท ตัดขาดทุนที่ 23.70 บาทนะคะ ตัวที่2นะคะเป็นตัวHome Product Center นะคะ ตัวนี้เราแนะนำเข้ามา ในเชิงเรื่องของการขยายตัวนะคะ ตัวผลประกอบการในไตรมาสที่4เนี่ยเรายังคาดการณ์จะเห็นปรับตัวดีขึ้นในเชิง Q on Q นะคะ และน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปี 56 นะคะของตัว Home Pro นะคะ เนื่องจากว่ามีการขยายสาขาเพิ่มไปอีก 2 สาขานะคะ ที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็เลยนะคะ รวมไปถึงเรื่องของงาน Home Pro Expo นะคะที่ จัดไปนะคะก็เป็นส่วนช่วยกระตุ้นยอดขายขึ้นมาในไตรมาสที่ 4 ได้ค่อนข้างดีนะคะภาพต่อเนื่องไปจนถึงปี 57 เนี่ยก็มองการเติบโตของธุรกิจยังคงเป็นไปได้ด้วยดีตามการขยายสาขาเพิ่มเติมนะคะซึ่งมีแผนที่จะเปิดสาขาเพิ่มอีก 13 แห่งนะคะแล้วก็มีการเปิดสาขาต่างประเทศแห่งแรกด้วยนะคะที่ประเทศมาเลเซียนะคะซึ่งจะเปิดในเดือนพฤศจิกายนปี 57 นะคะก็มองว่าต้นทุนทางด้านการเงินของ Home Pro เนี่ยจะมีส่วนลดลงไปด้วยนะคะหลังจากมีการออกตัว Property Fund ออกมานะคะโดยรวมแล้วยังคาดหวังจะเห็นการเติบโตได้ค่อนข้างดีต่อเนื่องในปี 57 นะคะราคาพื้นฐานเนี่ยมองที่ 14.30 บาทนะคะแนวรับสำหรับกรอบเทรดในระยะสั้นก็มองที่ 8.20 บาทนะคะแนวต้านที่ 9 บาทก่อนนะคะแล้วก็ตัดขาดทุนที่ 8.10 บาทนะคะตัวที่ 3 ที่เราแนะนำเข้ามานะคะในรอบสัปดาห์นี้ก็คือตัว JMart นะคะตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนต่อเรื่องของอานิสงส์ที่ได้จากความบูมของตัวสมาร์ทโฟนนะคะปริมาณการใช้ที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ยอดขายตัวสมาร์ทโฟนเนี่ย ปรับเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับตัว JMart เองแล้วการขายสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ทำให้ราคาขายเฉลี่ยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะด้วยระดับราคาที่แพงขึ้นสำหรับแนวโน้มในปี 57 นี้เนี่ยก็ยังคาดหวังว่าน่าจะเห็นการเติบโตจากความนิยมของการใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะจากสัดส่วนของการใช้ของผู้ใช้บริการ 3G ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะในปีนี้คาดการณ์ว่าจะเป็น 60% นะคะ จากปีก่อนนี้ที่อยู่ที่ 51% นะคะก็จะเห็นความชัดเจนว่าน่าจะมียอดขายตัวโทรศัพท์มือถือที่เพิ่มมากขึ้นนะคะอีกทั้งตัว JMart เองเนี่ยมีแผนในการขยายสาขาเพิ่มเติมนะคะก็ค่อนข้างรุกธุรกิจนะคะในปีนี้เนี่ย วางแผนว่าจะขยายสาขาอีก 45 แห่งนะคะ จากที่ระดับ 250 แห่งนะคะเพิ่มเป็น 295 แห่งในปีนี้นะคะแล้วก็มีการเพิ่มพื้นที่ให้เช่านะคะจากปัจจุบันมี 42 IT Junction นะคะก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 62 IT Junction นะคะตรงนั้นก็จะมีส่วนช่วยในการเพิ่มยอดขายด้วยนะคะราคาพื้นฐานของ JMart เนี่ยมองที่ 22.40 บาทนะคะกรอบเทรดระยะสั้นเนี่ยแนวรับให้ที่ 19 บาทนะคะแล้วก็แนวต้านที่ 21 บาทตัดขาดทุนที่ 18.80 บาทนะคะตัวสุดท้ายที่เรามองว่าน่าสนใจเลือกเข้ามาสำหรับการเก็งกำไรในรอบสัปดาห์นะคะคือตัว Mac Group นะคะตัวนี้ก็ยังคาดการณ์ว่าจะเห็นกำไรในไตรมาส 4 เนี่ยของปี 56 เนี่ยเป็นไตรมาสที่สูงสุดของปีอยู่นะคะก็เป็นช่วงไฮซีซั่นของตัวธุรกิจนะคะถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากในเรื่องของประเด็นทางด้านการเมืองเข้ามาอยู่บ้างนะคะแต่ว่าเราถือว่าไม่ได้มีนัยยะสำคัญมากนะคะเพราะว่าสาขาส่วนใหญ่ของตัว Mac เองเนี่ยก็ประมาณ 80% เนี่ยอยู่ในต่างจังหวัดนะคะเพราะฉะนั้นผลกระทบของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยไม่มีนัยยะนะคะ แนวโน้มของปี 57 เนี่ยเราก็ยังคงคาดการณ์เห็นการเติบโตของผลกำไรเนี่ยประมาณเกือบ 25% year on year นะคะตลาดตัวยีนเองเนี่ยถือว่ามีแนวโน้มเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็มีการขยายสาขาในประเทศนะคะแล้วก็รุกไปเปิดสาขาในภูมิภาคอาเซียนเพิ่มเติมด้วยนะคะตรงนั้นก็น่าจะมีส่วนช่วยในการเพิ่ม การขยายตัวของรายได้นะคะแล้วก็ผลกำไรนะคะอีกทั้งมีการ ร่วมลงทุนนะคะเรื่องของรายได้ที่จะเข้ามาจากการลงทุนในส่วนของบริษัท Time Deco นะคะแล้วก็ปัจจุบันเอง Mac เองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการร่วมทุนกับ บริษัทที่เป็นแบรนด์เสื้อผ้าเพิ่มอีกหนึ่งแห่งนะคะโดยคาดว่าจะเห็นความชัดเจนได้ในครึ่งปีหลังของปี 57 นะคะ แม็กเองเนี่ยเป็นอีกหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ให้อัตราผลตอบแทนเงินปันผลเนี่ยค่อนข้างดีนะคะก็คาดการณ์ว่าในปี 57 เนี่ยน่าจะให้เงินปันผลได้ในเกณฑ์สูงนะคะให้ยิวประมาณ 6% กว่านะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับตัว Mac Group เองเนี่ยเราให้ราคาพื้นฐานที่ 22.80 บาทนะคะกรอบเทรดในระยะสั้นเนี่ยแนวรับอยู่ที่ 12.70 บาทนะคะแนวต้าน 14.80 บาทแล้วก็ตัดขาดทุนที่ 12.50 บาทค่ะก็เป็นหุ้น4ตัวที่เรานำเสนอเข้ามานะคะสำหรับการเทรดในระยะสั้นนะคะค่อนข้างที่จะอิงในเรื่องของ earnings ที่ดีแล้วก็อิงไปในเรื่องของการส่งออกแล้วก็รับอานิสงส์จากบาทนะคะเพื่อหลีกเลี่ยง ในเรื่องของ ประเด็นทางด้านการเมืองภายในของเราในช่วงนี้นะคะระยะสั้นก็ยังต้องเทรดแบบระวังตัวนิดนึงนะคะแล้วก็ ท่านนักลงทุนที่มีความสนใจในหุ้นที่เรานำเสนอไปสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน Weekly Strategy ของเรานะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ